สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพย์อยู่กับรถไฟฟ้าคันแรกของ Honda นั่นก็คือ Honda e:N one ยนตรกรรมไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีดีไซน์ที่สวยงาม และเอกลักษณ์ที่ลงตัว Honda e:N one คันนี้นะคะ ด้วยสมรรถนะที่แรงเร้าใจ ขุมพลังไฟฟ้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร และระยะทางต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งสูงสุด ห้าร้อย กิโลเมตร ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวด้านหน้า แอล อี ดี Sequential ซึ่งจุดที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ก็คือโลโก้ H-Mark แบบพรีเมียม ขนาดล้อ สิบแปด นิ้ว ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี สีสโมกค่ะ และตรงนี้นะคะสะดุดตามากเลยค่ะ เป็นโลโก้ Honda แบบตะโกนค่ะ มีเซ็นเซอร์กะระยะทั้งหมด แปด จุดค่ะ ก็คือด้านหน้า สี่ จุด ด้านหลัง สี่ จุด ภายในด้านหลังนะคะ ก็มีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระ เบาะสามารถปรับพับ หกสิบ สี่สิบ ได้ค่ะ และมีแผ่นกั้นสัมภาระท้ายมาให้ด้วยค่ะ ห้องโดยสารกว้างขวางสะดวกสบาย พร้อมไฟสร้างบรรยากาศภายในสีฟ้า เรามาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันค่ะ หน้าจอสัมผัสขนาด สิบห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ เป็นแบบ Advanced Touch รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สาย และ Android Auto คอนโซลกลางจะเป็นแบบ Piano Black ระบบเกียร์เป็นแบบไฟฟ้าแบบกด พร้อมไฟตกแต่ง โหมดการขับขี่แบ่งเป็น สาม โหมดด้วยกันค่ะ มี Econ Mode Normal และ Sport ในส่วนของมาตรวัดแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ ที เอฟ ที ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว ตรงมาตรวัดก็จะแสดงปริมาณของแบตเตอรี่และจำนวนกิโล เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยนะคะ วันนี้ทิพย์มีผู้ช่วยทดลองขับด้วยค่ะ นั่นก็คือ
สวัสดีครับ ผมเซลโก้จาก United Honda นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปทดลองขับนะครับรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นแรกของ Honda นะครับ ชื่อรุ่นว่า e:N one นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ก็ feeling คันขับขี่เป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากเลยนะครับพี่ทิพย์อันนี้อัตราเร่งดีมากแรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร ก็คือกดแล้วมาตามเท้าได้เลยครับ
อืม
ก็คือไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเร่งแซงไม่ทัน
อืม
หรือว่าเร่งแซงไม่พ้น เพราะว่าเรากดปุ๊บเนี่ยเราเราแซงได้เลยแน่นอน
นี่ขนาดอยู่ในโหมด Econ Mode ใช่ไหมคะ
ใช่ นี่อยู่ Econ นะครับ เรามี normal ด้วย แล้วก็ถ้าอยากจะแรงขึ้นเนี่ยเราสามารถดันโหมดสปอร์ตได้อีก
โอ
โหมดสปอร์ตก็ยิ่ง้แรงมากขึ้นกว่าเดิมอีกครับ กดแล้วปุ๊บมาเลยเนี่ย
หลังติดเบาะ
ถึงแล้ว ใช่หลังติดเบาะเลยครับ อีกทั้งนะครับ eN วัน เนี่ยก็ยังไม่ทิ้งระบบ Honda Sensing นะครับพี่ทิพย์ที่มีมาตั้งแต่ใน
อืม
Honda ทุกรุ่นของเราเลยนะครับ eN วัน เนี่ยมี Honda Sensing ทั้งหมด หก ระบบ ก็เหมือนกับตัว เอช อาร์ วี นะครับที่ที่มีขายอยู่ปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นตัวเตือนการชนด้านหน้าความช่วยเบรกรักษารถอยู่ในเลนดึงพวงมาลัยกลับนะครับ Adaptive Cruise Control with Low Speed Follow แล้วก็แจ้งเตือนคันหน้าเคลื่อนตัว Auto High Beam ก็คือครบหมดเลย เรายังสามารถมี
อืม
Honda Sensing ใช้ใน eN วัน ได้ด้วย นี่คืออัตราเร่งของ eN วัน นะครับ แรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร ที่เป็นพลังไฟฟ้าล้วนจาก Honda รุ่นแรกนะครับ เพียงแค่โหมด normal แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นสปอร์ตก็ได้ ยังไงก็เร่งแซงพ้นแน่นอน นะครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะแซงไม่พ้นหรือว่าในจังหวะคับขันที่เราต้องการที่จะเร่งแซงเนี่ย พ้นแน่นอน
เดี๋ยวเราลองมาชาร์จไฟ Honda eN วัน กันค่ะ กดเลือกสถานี แล้วก็เลือกหัวชาร์จนะคะ กดเลือก ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ และนำโทรศัพท์ไปสแกน คิว อาร์ Code ที่หัวชาร์จได้เลยค่ะ หลังจากที่เราทำการจองมานะคะ หน้าจอจะขึ้นแบบนี้ แล้วเราก็ทำการชาร์จได้เลยค่ะ นี่นะคะ ถ้าหน้าจอขึ้นแบบนี้แล้ว เราก็สามารถถอดหัวชาร์จได้เลยค่ะ โดยกดปุ่มนี้นะคะ แล้วก็ดึงหัวชาร์จออกค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับ Honda eN วัน ยนตรกรรมไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Honda ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ในแบบ เอส ยู วี สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจทดลองขับ สามารถทดลองขับได้ที่ United Honda นะคะ และตอนนี้ใครที่มาทดลองขับ Honda ทุกรุ่น ก็รับบัตรเซ็นทรัลมูลค่า สองร้อย บาทไปเลยค่ะ สำหรับวันนี้ที่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ United Honda ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ